ปี64ใช่ไหมพระได้ปี64นะ ปี 64นะตอนนั้นพระทำอะไรเหรอ
ค่ะ
ทำหลายอย่างครับช่วย เหลือโยมปิดทองพระหลังปฏิมาครับ
ช่วยเหลือโยม
ค่ะ
ครับผม
ช่วยเหลือโยม
เนี่ยแหละค่ะน่าจะเป็น
นี่
ป้ายที่เห็นนี้นะคะรางวัลบุคคลตัวอย่างเมื่อกี้ค่ะ
โถตัดตัวคนตัวอย่างเสร็จแล้วตัดมาท่านร้องไห้พอดีเลย
ค่ะ
ร้องเป็นเณรเลยดู
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
พระก็เครียดนะ
อืม
นี่นะพระต้องปลงด้วยนะ
ค่ะ
อย่าพยายามไปร้องมาก
อืม
เอานะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ไปตามดูในโหนกระแสนะครับเพราะว่าแน่นอนเรื่องนี้มันยังมีประเด็นอีกนิดหนึ่งที่มันสะกิดใจกันอยู่ระหว่างใบตองกับทางฝั่งของพระย้อยด้วยนะไม่ใช่พระกาโตะนะพระย้อยนะเพราะใบตองเคยไปพูดแล้วทำให้เหมือนกับทางเหมือนกับพระย้อยเองเนี่ยเหมือนแบบอยากจะได้ใบตองเหมือนกัน
อ๋อ
ลักษณะแบบนั้น
เหรอคะ นึกว่ามีเฉพาะประเด็นที่ว่าคือใบตองเนี่ยบอกให้พระย้อยนำคลิปให้พระผู้ใหญ่แต่ว่าทางพระย้อยเนี่ยเอาคลิปไปให้นักข่าวซึ่งใบตองก็ยังติดใจอยู่ว่าทำไมถึงเอาคลิปไปให้นักข่าว
เนี่ย
อืม อืม
พระย้อยคิดอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับก็เพื่อออกมาป้องกันศาสนาเพราะว่ามีการกระทำที่ทำ
พระย้อยยืนยันว่าไม่เคยมีอะไรในความรู้สึกกับใบตองนะ
อ๋อใบตองไม่มีครับยืนยัน 1,000,000% ครับว่าพระท่านย้อยพระจากพระธวัชพลจากกาวโรหรือพระท่านย้อยครับยืนยันไม่มีอะไรเบื้องหลังลึกกับโยมตองแน่นอน
พระย้อยไม่เคยมองแบบเยิ้มๆนะ
ไม่มีเลยครับมั่นใจ 1,000,000% มั่นใจความบริสุทธิ์ครับ
ฮะ โอเคเดี๋ยวไปคุย
ครับ ทำด้วยเจตนาปกป้องศาสนาครับ
นะฮะไม่ใช่ไปส่งสายตาเยิ้ม
อืม โอ้ประเด็นนี้ไม่เคยทราบเลยค่ะ
เหรอฮะนี่แหละฮะเป็นประเด็นพระย้อยทราบใช่ไหมฮะท่านทราบใช่ไหมท่านทราบว่ามีคนพูดเลย ว่าเหมือนกับไปหวังอยู่ไง หวังอยู่คือหวังใบตองไงก็เลยเอาคลิปมาเปิด เนี่ย
อืม
เดี๋ยวพระต้องแก้ตัวนิดนึงนะฮะเรื่องนี้นะ ต้องแก้ข้อสงสัยนะฮะ ครับ มันจะบาปไหมเนี่ย
ค่ะ <laughs> เพื่อให้ความจริงปรากฏ
หัวร้อนไปหมดแล้วไม่ได้โกรธใครนะนรกลงหัว
ค่ะ
โอ้ย